สวัสดีครับม่อนดอยฟาร์มนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ 24 มิถุนายน 2565 นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาอัปเดต ผลงานลูกจิมมี่บีฟมาสเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต 2 ตัวนะครับ เอาละครับผมพามาชมตัวแรกกันนะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมตั้งชื่อว่า Big Ten นะครับ เกิดวันที่ 10 มีนาคม 2565 นะครับ ตอนนี้อายุได้ 3 เดือนกับอีก 14 วันนะครับ มาดูพัฒนาการของเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นทายาทลูกจิมมี่บีฟมาสเตอร์นะครับ นี่คือแม่ของเขานะครับ เป็นแม่ชาโลเล่นะครับ ผมใส่พ่อพันธุ์จิมมี่บีฟมาสเตอร์นะครับ ลูกออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ มีความหนานะครับ แข้งขาใหญ่นะครับ เป็นเพศผู้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ดูบั้นท้ายนะครับ พามาดูแผ่นหลังนะครับ แผ่นหลัง ตัวนี้นะครับ ไม่มีเขานะครับ หัวหลุนธรรมชาตินะครับ ดูครับให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ เครื่องชมพูนะครับสำหรับตัวนี้ ดูไข่นะครับ สำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับกำลังมองหา พ่อพันธุ์ นะครับ นี่ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับ นี่คือแม่ของเขานะครับ แม่แบบนี้นะครับ จะส่งลูกออกมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้อายุได้ 3 เดือนกับอีก 14 วันนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ โทนสีออกจะเป็นสีทองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมได้ผสม พ่อพันธุ์จิมมี่ ใส่แม่ชาโลเล่ ของฟาร์มผมนะครับ 2 ตัวนะครับ ผม ให้ดู อีกตัวอยู่ฝั่งนี้นะครับ ผม ให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับ กินหญ้าเก่งนะครับ กินไม่เลือกแล้วครับสำหรับตัวนี้ เป็นเพศผู้นะครับ ตัวนี้นะครับอีก 6-8 เดือนผมก็จะปล่อยแล้วนะครับ เพราะว่าผมจะไม่เก็บเพศผู้ไว้นะครับ จะเก็บเฉพาะ แม่พันธุ์ไว้นะครับสำหรับ ม่อนดอยฟาร์มนะครับ ใครสนใจนะครับ อีกประมาณ 8-9 เดือนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะปล่อยนะครับ หรือไม่ก็ตอนหย่านมนะครับ ตัวนี้อายุ 3 เดือน 14 วัน นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกตัวนะครับ สำหรับผลงานลูกจิมมี่บีฟมาสเตอร์ คือตัวนี้นะครับ นี่คือแม่ของเขานะครับ ลูกจิมมี่ส่งลูกออกมาแบบนี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเกิดวันที่ 24 มีนาคม 2565 นะครับ ตอนนี้อายุได้ 3 เดือนเต็มนะครับ ตัวนี้ จะได้เม็ดสีนะครับ ดูโทนสีนะครับ อายุจะไล่เลี่ยกับอีกตัวนะครับ คือตัวนั้นครับ ประมาณ 15 วันนะครับ เกิดหลังจากตัวนั้น 15 วันนะครับ ตัวนี้ก็เพศผู้เหมือนกันนะครับ ได้เพศผู้ทั้ง2ตัวนะครับ แม่ของเขานะครับ ตัวนี้จะมีเขานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ หมอมาทำเขานะครับ หรือว่าศูนย์เขานะครับ นะครับ เขา ออกมา แบบนี้นะครับ กินนมเก่งนะครับ ตัวนี้กินหญ้าก็เก่งนะครับ ส่วนตัวนี้จะ บางกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ แต่จะได้เรื่องของเม็ดสีนะครับ สำหรับ วัวแม่พันธุ์แต่ละตัวนะครับ จะส่งลูกออกมาไม่เหมือนกันนะครับ 100% นะครับ แต่ละตัวจะมีความหนาความบาง ความยาว ความสูงไม่เท่ากันนะครับ จะส่งลูกออกมา ไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าแม่พันธุ์ตัวไหนนะครับ จะส่งลูกออกมาดีนะครับ นะครับ ตัวนี้อายุได้ 3 เดือนเต็มแล้วนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดต ผลงานลูกจิมมี่บีฟมาสเตอร์นะครับ ให้ดูบันท้ายนะครับ สำหรับวัวแม่พันธุ์ 2 ตัวนะครับ ท้องต่อไปนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นใส่พ่อพันธุ์ชาโลเล่นะครับ เพราะว่าจะอัพเลือดของชาโลเล่ให้สูงขึ้นนะครับ นี่ครับ ดูหน้าตา ลูกจิมมี่ บีฟมาสเตอร์ นะครับ ตัวนี้ออกโทนสีทองนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตต่อไปนะครับ ตอนหย่านมนะครับ นะครับ ตัวนี้หนามากครับ กินหญ้าก็เก่งครับ กินไม่เลือกนะครับ พร้อมที่จะปล่อยตอนหย่านมนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ช่องม่อนดอยฟาร์มด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ